ห้าสี่สามสองอะมาทีมมีหลวงค่ะเป็นยังไงคะตอนนี้เบาลงยังคะเครื่องข้างเราเบาลงหรือยังต้องต้องเบาลงบ้างแล้วเพราะว่าไม่ใช่เรื่องของเราเนาะเออพี่ย่าเองค่ะเป็นงไอะไรนะคะได้คุยกันไหมคะได้เจอค่ะก็พี่ย่าก็เป็นคนที่น่ารักน่ารักจริงๆสมสมแล้วค่ะที่หนูอยู่ข้างพี่ย่าได้คุยไหมคะ ได้คุยค่ะก็มีเอ่อที่ให้สัมภาษณ์ไปล่าสุดเนาะแล้วคือก็มีแบบมีขอโทษที่ย่าว่าแบบเออจริงๆกับปุ้ยไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิงแต่พอดีว่าก็มีการถามว่าแบบถ้าเป็นตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคู่ควรกับการที่เรายกให้เป็นไอดอลเมียหลวงไหมคะก็คู่ควรนะคะพี่นกตพาขุ่สาขเจอเลยไหมก็ไม่ได้มีนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าจุดที่พี่ย่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ ค่อนข้างที่จะห่างไกลจากจุดที่เราอยู่อะค่ะเพราะว่าของปุยเองก็เพิ่งเริ่มแต่งงานเองยังไม่มีกลิ่นยังไม่มีกลิ่นยังไม่มีเงาค่ะอย่างนี้ไม่กลาเป็นการพอเราเปิดเปิดเปิดประตูอย่างเงี้ยหมายวาว่าปิดตายทุกทางของคุณสามีเลยไหมคะจริงๆแล้วว่ะตัวกวินเองเป็นคนที่ไม่เหมือนลูกเขานะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักเดียวใจเดียวเพราะว่าหนูก็คิดว่าถ้าหนูแต่งงานกับเขาแล้วเขาก็ทําให้หนูเชื่อมั่นได้ในระดับหนึ่งเลยแหละค่ะแต่ของพี่ยาเขาได้ดู ดูค่ะเขาเขาเขาดูเพราะว่าเหมือนเขาก็ติดตามแบบว่าเด็กๆอ๋ออะไรอย่บ้างเขาใช่ใช่เขาก็จะมีดูแบบนั่งแบบหน้าใหม่พิตตี้เพราะว่าเขาอ่ชอบชอบดูผู้หญิงเพื่อที่ว่าจะมาถ่าย MV อะไรอย่างเงี้ยแล้วไงเราะเขาดูแล้วเขามีคอมเมนต์เขาก็ค่อนข้างตกใจว่าเอ้ยหน้าใสๆเนาะเขากลัวเราไหมพอเราเห็นเราแบบออกมาเดือดย่างไง กวินไม่กลัวเราค่ะแต่ว่าเขาคือปุ้ยอะต้องบอกก่อนว่าปุ้ยก็ค่อนข้างที่จะใหม่ในการให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยคือเราก็ฟิลเมาส์กับเพื่อนอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่ได้ทันระวังอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแบบมีเตือนบ้างว่าเขาอยู่มาก่อนนะต้องแบบว่าเบาลงหน่อยเบาได้เบาอะไรเงี้ยค่ะใช่เขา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 จะคอยปลามเราเพราะว่าตัวเราเองเราเราคิดไงเราก็อย่างนั้นน่ะค่ะอเรื่องนี้เราอิน งงคือ,คอก่อนอื่นเลยอ่ะไอที่ปุ้ยโพสต์ในสเตตัสเพจของปุ้ยอ่ะคือปุ้ยอ่ะเป็นคนที่ชอบแบบ เรื่องผัวผัวมีเมียเรื่องเพื่อนเรื่องการยินทาเรื่องแบบเจ้านี่คือปุ้ยแบบโพสอะไรแบบนี้ทั่วไปอยู่แล้วใช่อะไรที่มัน้องจองอะไรที่มันตลกเราก็โพสต์ลงอยู่แล้วแล้วไอ้ตนที่ปุ้ยโพสอ่ะโพสก่อนที่จะมีเรื่องอีกนะอ๋อแต่คนมาโยงใช่คนแคปของเราไปขึ้นทวิตเตอร์แล้วเราก็กลายเป็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของเขาไปแล้วัางที่ตอนแรกปุ้ยติดแฮชแท็กมาข้างบ้านอที่จริงเรามีประสบการณ์จากเพื่อนรอบตัวหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับข้อพอื่นหรือเปล่าเราถึงแบบไปโพสแบบนั้นตอนนั้นอะไรเงี้ย มีเยอะค่ะมีมีม,มีเยอะคือตัวปุ้ยเองอะในกลุ่มปุ้ยอย่างเงี้ยจะเป็นปุ้ยที่แต่งงานก่อน<ม>แต่ว่าตัวเพื่อนปุ้ยที่แม่งไม่ได้แต่งงานส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องแบบมือที่3ามนอกใจอะไรอย่างนี้<ม>อยู่ค่อนข้างบ่อยแล้วเราอะก็อินกับเพื่อนเราด้วยแล้วเราก็เพิ่งจะมาเห็นข่าวด้วยเราก็แบบมันก็ส่งกันไปหมดเลยเป็นเรื่องเดียวกันไปเลยเอะไรย่างประมาณนี้นะคะ่ะ เวลาเราลงพส้นอะไรคนก็จะแชร์ของเราเยอะเนาะอย่างวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยอย่าเที่ยวหัวชาวบ้านมันจะมีวันหยุดยาวนะไปเที่ยวไหนก็ไปแต่ไมอย่ามาเที่ยวยุ่งเรื่องของเรานะแล้วก็อีกอันหนึ่งอย่าไปเที่ยวยุ่งกับหัวใครนะอะไรอย่างเงี้ยเร้ก็ขำๆแล้วก็หยอกเล่นสบายตลกไม่ใช่เหน็บใครใช่ไหมไม่เน็บค่ะไม่เน็บค่ะทุกคนแต่มันก็มีคนไปโยงว่าไอ้้องนาหลานพี่แ แชร์ของเราไปแล้วเขาดันไปเพื่อนกับน้องอ่างส่วนตัวปุ้ยกับน้องนาปุ้ยว่าน่าจะมีไมตรีจิตที่ดีต่อกันอยู่เพราะว่าตัวน้องนาเองเวลาเห็นอะไรที่ปุ้ยแชร์ก่อนหน้านี้น้องนาก็มีการแชร์อยู่แล้วน้องนาจะไม่ได้อะไรกับเราหรอกมั้งใช่ไหมคะน้องเเชื่อว่าที่เราแชร์ไปแล้วแบบมีเหมือนแบบเป็นเป็นแคปชั่นด้วยคืออะไรเขาไม่ได้ว่าเราถูกไหมคือเขาไม่ได้ว่าเราแต่ว่าเหมือนนาเป็นเพื่อนในอีกในเฟซบุ๊กเขายอะไรอย่างงี้นี่ก็พูดชื่อไปเลย เราเขาอ่านเราอ่านเราไม่ห่างนะเขาเขาเป็นเพื่อนกันไหมอันเนี้ยปุ้ยปุ้ยไม่ไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่าน่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมาถึงปุ้ยพอตัวปุ้ยเองกับน้องหรือใดๆก็ไม่ได้รู้จักกันเป็นส่วนตัวแต่เราก็น้าคุ้จักกันสนิทกันขนาดคะก็รู้จักเขาตามสื่อแต่ว่าน้องน้าก็รู้จักปุ้ยน่าจะตามสื่อแต่เราไม่เคยไม่เคยคุยกันแต่ก็รู้ว่าเออน้องคนนี้ชื่อน้านะอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลานที่แพนน้พมพานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นการแบบเปิดศึกคู่ที่สองไหมฮะปุ้ย ไม่น่าจะเปิดศึกนะคะเพราะส่วนตัวปุ้ยเองอ่ะปุ้ยคิดว่าจะมีเรื่องก็แต่เมื่อเขาทักปุ้ยมาโดยตรงนะคะเออแล้วถ้าเขาทักมาเราก็พร้อมเคลียร์พร้อมเคลียร์ค่ะแต่ว่าเขาน่าจะต้องควรจะไปเคลียร์เรื่องอื่นก่อน <c oughs> ไม่น่าจะมาเคลียร์กับหนูนะคะเราเชื่อ <c oughs> ว่าทัวร์น่าจะไปลงฝั่งนั้นมากกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับทัวร์ลงแต่ตัวหนูเองหนูส่วนตัวหนูไม่ได้ใน อ่าอย่างในที่หนูโพสอย่างเงี้ยหนูไม่ได้ตั้งใจว่าจะเอ่ยถึงใครเแต่ถ้ามันไปตรงกับชีวิตใครก็ขอโทษด้วยเราไม่ได้เอ่ยชื่อไปเกาะกระแสเขาหรือเปล่ามันไม่ใช่เรื่องของเราอะไรเงี้ยคนจะคิดอย่างนั้นไหมก็มันมันก็น่าจะมีคนคิดว่าหนูไปเกาะกระแสอยู่แล้วแต่แต่คือหนูไม่ได้จ้างให้หนูไม่ได้จ้างใครมาสัมภาษณ์นึกออกไหมคะคือมันจังหวะที่อ่าพี่พี่อยากสัมภาษณ์หนูก็ให้สัมภาษณ์มันก็เพื่อความบันเทิงเพื่อทะรุสอะไรก็ว่าไปแต่ตัวหนูเองอ่ะ ถ้าถามว่ามีกระแสหรือไม่มีกระแสหนูเองก็มีงานอยู่แล้วอะค่ะจริงๆตัวปุ้ยหลังจากนี้เราจะแบบลดการโเกัวกับเรื่องนี้ลงไปไหมคะเปลี่ยนไปคอนเทนต์อื่นหรือว่าอะไรยังไงหรือถ้าเกี่ยวกับรมใช่แล้วแต่สถานการณ์ว่าวันนั้นเราเมาส์กับใครดีกว่าเจออะไรมาใช่วันนั้นเจออะไรมาหรือบางทีแบบอาอย่างมันวันหยุดยาวพอดีเนาะตอนนั้นอาต่อไปเป็นวันอะไรอะคะต่อไปเป็นสงการปีใหม่อะไรก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วแต่วันแแต่ล้ววันคือหนูจะโพสต์แบบว่าให้มันทันสถานการณ์แล้วก็แบบขำๆคือคนเอาไปแชร์บางคนเขาขำนะเขาไม่ได้บอกว่าเออแต่บางคนก็เจอกับตัวก็แชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรผมก็บอกว่าเออเรื่องนี้มันสนุกแบบมีหลุมมีน้อยมีทีมมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องชาวบ้านเรื่องชาวบ้านเป็นเรื่องที่สนุกอยู่แล้วเนาะไม่ใช่เรื่องของเราเนาะเออมันไม่ใช่เรื่องเราไงเออเอามาที่เรื่องของเราบ้างค่ะมันเกิดที่มาค่ะ ป็นไงคะคุณสามีจัดหนักให้ขนาดไหนของนะคะของของาเป็นถขาเป็นของก็ยังไม่ค่อยหนักเท่าอย่างอื่นค่ะแบบภูษาไทยเราอยู่กันนะที่เขาเหมือนไม่ไม่ตอบไม่รับไม่อะไรเราอ๋ออันนั้นอันนั้นหนูร้องไห้หนูเป็นบ้าเลยค่ะเพราะว่าคือปกติแล้วอ่ะกวินเวลาที่เขาไปทัวร์คอนเสิร์ตเขาจะมีการแบบวิดีโอคอลมีการแบบโทรมาหาเราหรืออะไรเงี้ยแต่วันนั้นอ่ะเป็นวันเกิดเราแต่เงียบเราก็ว่าเอ๊ะ อุ้มใครไปคอนเสิร์ตด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เพื่อนอ่ะก็เซียมเราเพื่อนก็ตัวดีเหมือนกันเพื่อนบอกว่าถ้าเวลาแฟนไปต่างจังหวัดถ้าวิดีโอคอลไปแล้วเขารับทุกอย่างคือจบแต่ถ้าเขาไม่รับคือชัวเราก็วิดีโอคอลไปตัดสายทิ้งเราก็อา ชัดแล้วสรุปว่าคือเขาเซอร์ไพรส์เราหรือยังไงเราจะขับรถไปหาเขาที่ต่างจังหวัดอยู่ตรงไหนแชร์โลมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เขาก็เลยเฉลยว่ากําลังนั่งรถตู้กลับจะเซอร์ไพรส์อ่าทุบได้อะไรไปครับวันนั้นได้อะไรไปเขาให้อะไรขาเขาขวัญอ๋อได้กระเป๋าเราคิดเรื่องอะไรอยู่คลาอะไร ก็พี่แล้อยู่ว่าจะตอบความจริงหรือว่าจะตอบแบบดาราดีามามจะได้เบบีอะไรสักอย่างก็มีอะไรผูกโบมาบ้างผูกกรีบออกกำแก้มได้กระเป๋าฮะเราทำตอนสิญญาแล้วใช่ไหมเขาได้กระเป๋าแล้วหนูทำมาตลอด6ปีค่ะพี่ทุกคนโปรดรู้ไว้เข่าหนูเป็นรอยหมดแล้วค่ะผูกเอื้อผูกเื้อ อ๋อ,อหนูคุกข้าวออาเอาน้ำไปให้แฟนดื่มมีวิแววบ้างไหมคะคุณปุ้ยจะสำเร็จไหมมีวิแววบ้างคะคือตอนนี้คุมไว้ก่อนคือตัวหนูเองก็ดูสถานการณ์เศรษฐกิจโรคระบาดอะไรด้วย,ยแล้วก็อยากทำงานก่อนแต่เขาก็ร่ำร้องอยากมีเขาตือ้อเราด้วยวิธีไหนบ้างคะปุ้ย เขาไม่ต้องตื่นเลยค่ะเขาถอดเสื้อหนูก็พร้อมคุยแคบพี่พงศ์แฟนโทรมาแล้วเบาได้เบาอยากมีสักกี่คนดีคะคือถ้าคิดว่าความเป็นจริงก็สองคนแต่ตัวหนูเองอะหนูอยากมีสามสี่คนอยากให้แบบมีเยอะๆเพื่ออันไหนดีอันไหนเสียว่าไปไหวถ้าสามสี่คนเราไหวใช่ไหมน่าจะไม่ไหวจริงๆเราวางไผนกี่ปีอะคะถึงจะแบบพร้อมแบบปล่อยให้มีตามธรรมชาติ ถ้าให้มีตามธรรมชาติก็อีกสัก2ปีทำงานไปก่อนใช่ค่ะอีกสัก2ปีแต่ถ้าเกิดว่าถ้ามันแบบจะมาก็มาแต่แต่ตอนนี้ก็คือกะว่าเดือนหน้าเดือนต่อไปเงี้ยก็จะเริ่มไม่คุมแล้วแต่ถ้าจะอยากมาก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสรุปว่าของขวัญที่เป็นชิ้นนะคะที่เป็นของขวัญเป็นริงของไม่มีได้แมอะไร้กระเป๋า ก็ไม่แพงค่ะพี่ห้าสบาทก็พอเบาๆภาษีจ่าไปแล้วนะคะค่ะอ๋ออย่ามานะคะสมรภอิส์ลองค l ลลิ่นะคะเอ่ค่ะก็คือตอบแทนตลอดหนูตอบแทนมาตลอดไม่งั้นเขาจะให้แอมเนสหรอหนูต้องทำดีมาตลอดสิแล้วถ้าปีหน้าเราได้ได้ยังอื่นที่แพงกว่าแอ์เมสนะคะแสดงว่าตอบแทนดีขนาดนั้นเลยคหรอคะหนูก็คงไม่ต้องห่งก็ต้องดอกอะคะ สรุปว่าแค่รับมรดจสามีของปุ้ยคือหมกแลหดอหมกแลหดอ ชั้นชาชันชาพุ่ยจ๋าอยนกันพุ่ยจะหลับนาเ้ยอะไรอะไรอะไรไม่ได้เลยไม่ได้เลยจับซ้ำเลยจับซ้ำเลยไม่ได้เลยพี่พุ่ยขอตรงกลางอีกรอบนะ คุ้ยจ้าอุ้น้องคุ้มอง่อนไปจบ้คุ้จ้าขอเ้าีนะพี่คุ้ขอ้ามีรบค่